สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอจะพาทุกคนมาถ่ายรูปสุดท้ายนะคะ วิวหลักล้านในราคาหลักร้อยแค่ 440 บาทที่ตึก King Power มหานครเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะเล่นมหานครสกายไดฟ์นะคะ นี่เป็นแบบนี้เขาจะเป็นเครื่องเล่นแบบว่าเหมือนการโดดร่มที่แบบนั่งแล้วเราบังคับเอง ซึ่งจะมีด่านให้ด้วย จะมีเป็นภูเขาทะเลทราย แล้วก็นี่กรุงเทพใช่ไหมคะ เป็นบนตึก King Power เลยใช่ไหมก็จะมีเป็นอวกาศให้เราเลือกเล่นเป็นด่าน ก็จะมีแบบยากง่ายเนี่ยแล้วแต่เลย แต่ว่าไหนๆก็มาทั้งที <laughs> แบบยากไปเลยไหมแล้วซึ่งแบบก็น่าจะได้แหละ
กลัวความสูงป่ะนะอาย
กลัวนิดนึงแต่แค่คิดว่าแค่เนี้ยไหว ไม่น่าแบบ มันยากมากไหมคะ
ไม่ยากบังคับให้เข้าห่วงสีนะบังคับเข้าตรงกลางเลยแต่ไม่ปล่อยมือนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากลัวไม่อยากเล่นแล้วสามารถบอกได้ตลอดเวลานะ
อุ๊ยทำไมพี่พูดแบบเนี้ย อุ๊ย
ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างในนั้นอะ
สีขาวสีขาว แต่แค่คิดว่าแค่เนี้ยไหว อันนี้คือสูงขึ้นปะ อันนี้เป็นสกอร์เขาบอกว่าสกอร์เนี้ยดูระดับโลกหรือว่า อะไรก็ได้ว่าคะแนนเราอยู่ที่เท่าไหร่แต่หนูว่าหนูไม่ดูเพราะว่าหนูได้แค่2ห่วง โอเคค่ะพอเราเข้ามาด้านในแล้วใช่ไหมเขาก็จะมีนี่ด้วยเป็นจุดถ่ายภาพที่ระลึกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะต่อมานะก็จะเป็นทางขึ้นซึ่งมันว้าวมากข้างๆจะเป็นแบบว่าตัวการ์ตูนใดๆตำส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าเกี่ยวกับแบบของไทยเหมือนวัฒนธรรมของไทยที่เขามีแบบอันเนี้ยตุ๊กตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันว้าวมากกว่านั้นคือด้านบนนี่เป็นแผนที่ของกรุงเทพที่ทำแบบกลับหัวคือแบบเดินตรงนี้ก็คือดูเพลินมากเลยนะเนี่ยสีทองเล็กๆก็จะเป็นตึกมหานคร ซึ่งจะบอกว่าลิฟต์ไฮไลท์คือเร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วอีกอย่างคือเขาสามารถขึ้นภายในแบบชั้นบนอะแค่50วิ50วิก็คือไม่ถึง1นาทีเฮ้ยนี่ลิฟต์เป็นอย่างนี้ เป็นแบบว่าให้ดูระหว่างขึ้นลิฟต์นะคะแบบเพลินๆเฮ้ยเขามีให้ชมด้วยอู้
ถ้าเราไม่ชมเราจะรู้สึกว่ามันเร็วมาก
อุ้ย
ตกใจเร็ว
อุ้ย มันเร็วมากๆอ่ะ มันแบบนี่เปลี่ยนมาตอนกลางคืนแล้วสวยมากตอนกลางคืนสวยมาก
ยินดีต้อนรับชั้น 74 นะคะเชิญเลยค่ะ
74 แล้ว <laughs> สวยมาก โอ้ my god ไม่อยากมองข้างล่าง มองข้างล่างไม่ได้ แต่มันสวยมาก เอ้ย อันนี้จริงคือก่อนมาหนูก็ต้องทำแบบ research ใช่ป่ะ แล้วเขาบอกว่าจะเห็นขอบฟ้าของกรุงเทพแล้วเห็นจริง เห็นไหมเนี่ย มันเป็นขอบฟ้าให้มือสั่นเลย มือสั่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความสูง เขาบอกว่าถ้าฝนน่ะ ถ้าฟ้าเปิดหรือว่าฝนไม่ตกอ่ะ เห็นไปถึงในภูเขาของชลบุรีอ่ะ คือซื้อตั๋วหนึ่งครั้งอ่ะจะอยู่ตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปเลยก็ได้ถึงเที่ยงคืนบาบาบาได้หมด แต่ว่าอย่าลงลิฟต์นะ คือถ้าสมมติลงลิฟต์เนี้ยก็ถือว่าแบบ bye จบนะคะ อยู่ให้คุ้มค่ะ สวยมากทุกคน วิวคือแบบ ต้องให้อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ความสูงที่ 313 เมตร ถ้านับจากพื้นดิน ซึ่งตอนนี้จะขึ้นไปสูงถึง 314 เมตรนะคะ นับจากพื้นดินข้างล่างค่ะเราก็สามารถสั่งใดๆมาดื่มได้ด้วยโอ้หมุนให้ดู 360 จริง แล้วก็ข้างล่างโต๊ะเขาก็จะเป็นแบบนี้ คือจะเห็นวิวแบบนี้เลยอ่ะ สวยมาก แล้วเห็นบางกระเจ้าชัดมากนะคะ แล้วเขามีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะ แบบว่านั่งชมวิวกรุบกริบได้อยู่ เอาง่ายๆแบบต้องเลือกวันที่แบบฟ้าเปิดช่วงแบบตั้งแต่ 4-5 โมงเอาง่ายคือแสงส้มอะพระอาทิตย์ตกใกล้ๆพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย มันจะสวยมากเพราะแสงมันจะแบบว่ากระทบนะคะ มุมมันเยอะมากอย่างถ้าสมมติอยากได้แบบสูงๆหน่อยเอาไว้เสยอะไรเงี้ยบนเดอะพีคก็จะเป็นแบบว่าเห็นตึกเห็นใดๆเป็นมุมสูงแต่เอาจริงๆถ้ากล้องแบบโหดมันก็แบบโหดมากๆเลยอะเพราะว่าอันนี้แค่แบบเราถ่ายกันเล่นๆหรือว่าไม่ได้ซีเรียสมากมันก็แบบสวยแล้วอะ แล้วก็ส่วนมุมสกายวอล์กอะถ้าใครกลัวความสูงแนะนำนะคะ trick คือชัดมากเลยคือเราจะเงยหน้าและโฟกัสตากล้องตลอดแล้วอย่ามองพื้น แต่ว่าถ้าใครมองพื้นได้คือมันจะปังมากเลยนะ ถ้า pose คุณจะแบบว่าอลังการและไม่เกรงแต่ต้องใช้แฟลชช่วย ถ้าไม่มีแฟลชมันจะมืดไม่งั้นต้องรีบถ่ายก่อนแบบว่ามืดเกินไปอะไรอย่างนี้ ใครมาคนเดียวแบบไม่มีคู่พนักงานเขาก็ถ่ายให้นะแล้วคือแบบเขาถ่ายกันบ่อยอยู่แล้วรับรองรูปสวยแน่นอนนะคะ ก็ตรงนี้ก็น่าถ่ายรูปตรงลิฟต์คือลิฟต์อาจจะเป็นทางเดินแล้วมีไฟด้วยตรงนี้ก็แบบเป็นลิฟต์แก้วแล้วมีไฟแบบสีส้มสีเหลืองเงี้ย อันนี้ก็สวยถ่ายเล่นกับแสงสวย โอเคทุกคนถ้าเห็นแบบว่าจากรูปภาพจะรู้ว่าในราคา 440 บาทคุ้มมาก คือมันจะมีราคานี้เป็นวันจันทร์อังคารพฤหัสนะคะ ลด 50% คือวันอื่นก็มีเหมือนแบบจะเป็นอีกราคาแต่อายมาวันอังคาร แค่ขึ้นลิฟต์มามันก็ว้าวแล้วอะเพราะว่าอันเนี้ยคือเห็นถึงแบบเขาเรียกว่าสุดขอบฟ้า มันชัดมากสวยมากยิ่งตอนกลางคืนคือแบบด้วยความไฟกรุงเทพไฟตึกสวยมาก แล้วมุมถ่ายรูป เยอะมาก ก็จะแบบว่าเป็นการแต่งชุดให้ดู high มันจะช่วยให้รูปเรา high ขึ้น และอีกอย่างต้องมีแฟลช King Power มหานครที่มาไอก็คือชั้น สกายวอล์ค ชั้น 78 นะจ๊ะ คือคุณจะมาตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงคืนใดๆ แล้วแต่คุณเลย <laughs> คือมันคุ้มมากๆ ไม่ได้จำกัดเวลาไม่ได้อะไรเลยแบบค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็สุดท้ายกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ไอไปไหนอีกใดๆอ่ะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย เดี๋ยวเราจะไปให้นะคะ ถ้ามันน่าสนใจจริงๆบอกได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ชมวิวต่อกันดีกว่า สวยมาก สุดๆไปเลย เอาตาลุกวาว
บ้านพี่อยู่ตรงนั้นบ้านพี่
พี่ตูนไหนชี้ใหม่สิ
บ้านพี่ บ้านพี่หลังนั้นอะ
แล้วบ้านของพี่ทำนาหรือเปล่า
ทุกคนเห็นบ้าน
หลังคาสีขาว
โอ้
บ้านของพี่
มีต้นมะยมอยู่หน้าบ้าน
บ้านของพี่ทำนา
ต้องเพลงต้องมาต่อแล้วนะ
บ้านของพี่
ทำนา
เฮ้ยสงสารความทำไมได้ไง
เออทำตัวไฮสิ